ซอเวลนักเลงกับเราเนี่ย
ผมชอบไง แล้วพอ
เด็กๆอยู่จังหวัดอะไรวะเองเนี่ย
ผมอยู่สุโขทัยพี่
แล้วทำไมถึงมาอยู่ในเมืองได้เนี่ย
หลงมา
เดินหลงจากสุโขทัยเข้ากรุงเทพ
วิ่ง
วิ่งก็ประมาณเดือนสองเดือน
สองชั่วโมง
มึงคนไหมเนี่ย
ผมเคยไปเที่ยวงานวัดอยู่ทีไปไปคนเดียว
ที่ไหนวะ
งานที่สุโขทัย
ว่าตั้งใจไปเที่ยวหรือหลง
ตั้งใจตั้งใจ
โอ้
มันมีมีไอ้ลำวงด้วยไง
ลำวงเอ่อออตโฟเอส
ไม่ใช่คล้ายๆวงคล้ายๆกับออฟโฟเอส
เอ่อออตโฟอาร์ต
ไม่ใช่ไอ้เอสโฟออส พอลำวงเลิกเสร็จปั๊บเดินกลับบ้านมา เด็กฝั่งนู้นเด็กฝั่งนี้ไม่ถูกกันไง
เออ
เด็กฝั่งนู้น ล้อมผมอ่ะ
เฮ้ย
สิบสิบห้าคนแล้วมีดมั่งไม้มั่งเต็มเลยผมก็
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันนะ
ไม่วิ่งหนีวะเฮ้ย
มันหนีไม่ได้มันอยู่ฝั่งเขาไง
มันจนตัวแล้ว
บอกเฮ้ย เราไม่เคยบาดหมางกันดิเฮ้ยไม่สนใจมึงเด็กฝั่งนู้นเปล่า
มันถามเราโอ้โหแล้วเราคนเดียวด้วย
เออผมบอก คนเดียวบอกใช่ครับพี่ครับผมเด็กฝั่งนู้นครับเออกูฝากแผลหน่อย ไอ้คนแรกเดินเข้ามาไม้จะมาตีไงแล้วก็หลบหลบจับไม้จับไม้แล้วก็ตีมันปังพอตีนั่นตุ้มสิบห้าคนลุมหมดเลย
คนเดียวเราเนี่ย สิบห้าคนเลยเหรอ
มันหนีไม่ได้ไง
เอาไว้เฮ้ย
สู้สู้สู้มาเข้ามาตีเข้ามาตีไอ้นี่ฟันฟันหลบปั๊บตีป้องนี่เข้ามาถีบป้องเข้ามาถีบป้องตีตีป้อง ยืนตีกันมันมาสามชั่วโมงผมอะ ลำวงเลิกตีสองอะตีกันเสร็จ หกโมงเช้า หกโมงเช้า สลบหมดเลย
สู้มันได้
เลือดซิบนิดหน่อยนี่ ผมมาเลยสลบหมดทุกคน